เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องวืบตีลังกามาซ้ำ
ไอ้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟันซียูแล้ววันนี้มาพบกันในเกมที่มีชื่อว่าเกม Super Rabbit Man
แล้วบิดแม่วันนี้
มัน Rabbit
Rabbit
กระต่ายอ่ะ
Rabbit ก็บันนี่ก็ Rabbit
มันก็กระต่ายทั้งคู่
เออ แต่ชื่อเกมเอากดผิดเอาวันนี้เราจะเป็นเกม
Rabbit Man ไม่
party mode
ออก ปาร์ตี้หมดเลยเหรอ
เออ ก็เอา co-op เป็น deathmatch หรือว่าอะไร เอาเป็น deathmatch บาสเกตบอลเป็น deathmatch ดีกว่าเราใส่เดี่ยวกันดีกว่าไป
ไม่ต้องการอะไรที่มันยุ่งยากไอ้เหี้ยเราต้องการแบบใส่เดี๋ยวให้มันรู้เลย ในแมตช์นั้น
เอา map อะไร map อะไร
แมตช์ที่ง่ายที่สุดก่อน basic ก่อน
เอา map แรกอะmap แรกอะ
ยังไม่เคยเล่น
กูก็ไม่เคยเล่น
มีนานๆ
มึงต้องนี่นะมึงตัวสีเหลืองนะกูตัวสีชมพูมึงต้องกดนี่เลยนี่ก็ดีนี่
โอเคแค่ซ้ายขวาขึ้นลงนี่นะ
ไป
อันนี้มาอยู่ที่บ้านเพื่อนนะ นานๆทีจะมาเล่นเกมโน้ตบุ๊กอะไรกันอย่างนี้แล้วกู
อ่ะ
แล้วถีบเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ย นี่ไหมนี่ไหมอ้าวกูแตกกูแตกกูแตก
อ้าว อ๋อกด
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอาเหี่ยวมาแล้ว
จุบ เอ้ยเอาดิอ้าวกูหัวขาด
อะไรกู
กูคอหัก
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โคตรยากเลยอ่ะยี่เกมโคตรยากเลยเอ้ย
ไม่ชำนาญ
เฮ้ย
ตายได้เหี้ยโง่ เอ้ยไอ้เรื่องแถวทางนั้น
ไอ้ควายเอ้ยโง่จริง เอ้ยอุ้ย แตกแตก
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเหลือ6แล้วนะ6ชีวิตแล้วนะ
จังหวะนี้อึ๊บ
ไอ้
ต้องกลับมาก่อน กระโดดข้ามไปปีบ
ว้าเย้
ว้า ชำนาญ
เฮ้ยเฮ้ยจับได้เหรอเอา
อ้าวคอหัก
คอหักพอดีคอหักพอดีน้อง
อยู่นี่ก็ตีลังกาก็ตกหลุมยังโง่
ไอ้ควายเอ้ย เอ้ย เอา คอหัก
แบบ เคล็ดลับการนินจา เอาสุดมันสั่นใช่ไหมมันสั่นเอาผมขาวแล้วเอา
เอ้ยงงจริงงงจริง เฮ้ย
ไม่
เอ้ยเอาดิเอาดิ
เสียบเป็นปลาดุกเลย
เฮ้ยโอ้ โอ้เอ้ย
จัง เฮ้ยเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
กูชนะแล้ว เป็นไงแล้วกูชนะแล้ว อ้าวตกไปตกไปเอง
เฮ้ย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 ไม่ได้แล้ว เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกระโดดหลบแบบ
เฮ้ยเฮ้ยไงเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยมึงระวังข้างบนนะไอ้เหี้ย
ไม่ระวังกูตายแล้วอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยแล้วยังยื้อไม่ได้อยู่ยังยืดเลย เฮ้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพยายาม
เฮ้ยอ้า
ไอ้เหี้ยมึงระวังว่าข้างบนเพดานด้วยไอ้เหี้ยมีไม้จิ้มฟันอยู่อะ
ไม่ระวังอะไรอ่ะกูจะฆ่ามึงไงแหละ
นี่แหละฆ่าใครฆ่าอ๋อ
ตายคู่เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้อะไรกัน
สเต็ปโคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวโคตรดี ไอ้
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเขา
เฮ้ย โอ้
ดีดไปเอาไปไหนอะ จังหวะนี้ก็
เอา
คอหักได้โง่
คอหักเอง
ทีบ
เอากูล่วงอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนมันอยู่ไหนไอ้สัตว์ จังหวะนั้นก็กิ้งตัวมา เอา
ตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วหินตกมาทับ
ไอ้เหี้ยก้อนหินตกมาแล้วหัวหักไอ้คอหักตาย
ไอ้เหี้ยก็โคตรเหี้ยก้อนหินไอ้สัตว์เมื่อกี้ฉากเมื่อกี้โคตรเท่เลยไอ้เหี้ยหินแบบกิ้งมาทับคอกูครับไปเลย
ดังกรอบเลย
เฮ้ยเอาลงแล้ว
เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย
เออ
ไม่
เหี้ยคนเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยนี่ก็มาแบบนินจาเต่าไง
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวตายคู่
เอาตายคู่ ตายคู่
ไอ้เหี้ยก็เหี้ย
เวียงไหนเนี่ยหิน
เกะกะ
เอาตาย
เอามาตายเป็นเพื่อนเลยเหี้ย
ไอ้เกมมันมีด่านน้อยจังอ่ะ
แล้วโคตรเหี้ยหินแล้วตกมาทับสองคนตายหาเลยเหี้ย กำลังชัก
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่คนละฝั่งเออ
เฮ้ย
น้ำเหรอ
เอาเกิดมาก็ตายแล้ว
ไม่ตายเอ้ยไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยได้แล้ว มันมี แหลมแหลมมันมีแหลมแหลม
ก็ไม่แตก
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
อ๋อ
ดักเฮ้ยเหี้ยดูเอาตกน้ำตาย
เฮ้ยโอ้น้ำลดโอ้มีน้ำลงด้วย
แล้วกูเอาแล้วไงตกมา
มาดิมาดิ เข้าไปเข้าไป
กระโดดลงมาเฉียบเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้
น้ำขึ้นละมึงจมน้ำตายแน่เพื่อน
นี่มึงดูกูวะดูกู นี่หนักไว้หนักโอลิมปิก
เรื่องเราโอลิมปิกวะ เฮ้ย
นี่พุ่งมาแบบ
โอเค
โลมาไงโลมา
เฮ้ยอู
เฮ้ย
เฮ้ย
กูจะพุ่งขึ้นไปทีแบบโมซาซอรัสเลยนะ
เออ
แบบพุ่งขึ้นมากินฉลามเลย เอาผิดทางไว้เลย จัดใหม่กันเอาน้ำแห้งเอา
เอาตายเอานี่คือนักกีฬาโอลิมปิกเหรอ
นักกีฬาโอลิมปิกน้ำแห้งตาย จังหวะนี้
เฮ้ยข้างบนอะไรน่ะ
มาแล้วกิ้ง เฮ้ยโอ้
เฮ้ยไม่ตาย กูเหยียบข้างบนไหมกูคนเซฟเพเซฟอะ
ต้อง
น้ำขึ้นแล้ว
โอเคน้ำขึ้นแล้วพุ่งขึ้นไปไอรอนแมน
แล้วกูขึ้นไม่ได้เออเจ้า
ปึ๊บกระโดดลงมาแบบนักกีฬาโอลิมปิกแล้วก็ว่ายน้ำ
เอากูตายเอา
เอาแห้งเลย
ตายเฮ้ยเฮ้ย
ถีบ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮือ
ไอ้ยาตีกากลับมาโดนแทงอีก
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ เฮ้ยโอ้ มาเดี๋ยวมึงลงมาสู้กูข้างล่างเลย
เด็ก
ชิงตำแหน่งโพไซดอนเลย การชิงตำแหน่งโพไซดอน
นี่ไงนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูตายเอา
เฮ้ย เฮ้ยอย่างน้อย เนี่ยตำแหน่งโพไซดอนเป็นของกูไอ้โง่ลงขึ้นมาแบบโพไซดอนไงเท่ๆไอคอมแมน
เฮ้ยโอ้
อ้าว
เอากูตายเอา
ไอ้เหี้ยโพไซดอน วิ่งลงไปในน้ำไอ้โดนปะการังแทงหัวตาย
เอาดิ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 
เฮ้ยเสียบกลางหลังเลยไงเมื่อกี้นี่
อ่ะคืออุ้ย เกือบแตก เฮ้ย
นี่ไงแตกตีโง่
เกือบแตกก็แตกเลย
เกือบแตก ไอ้เหี้ย
เอาคอหักเอา เอา เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้รอดอยู่ ยัง
เหี้ยคอลูกโป่งไม่ทำคอหัก
ไอ้เหี้ยพุ่งขึ้นมาอย่างเท่สัตว์ใต้พัดบอล ไปแล้วอเวนเจอร์ เกม
เอ้ยเอ้ย
ประคอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิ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 ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เอ้ย การพายุตัวขั้นสูง
เอ้ย แล้ว อ่ะ
การเคลื่อนไหวมันยากอะไรอย่างนี้
ไอ้เกมโอ้ไอ้มันไม่ได้อะมันบังคับยากมากเกมเหี้ยนะไอ้ควายเอ้ย ไวจริงไวจริง
ไม่รู้แค่แล้วเฮ้ย
เคล็ดลับอะไรครับเคล็ดลับอะไรเหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ยดีดเป็นไอ้กี้เบิร์ดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูยังไม่ตายสักตัวเลยครับโอ้กระจอกมากเอ้า
อ๋อคอหัก
จุ๊บจุ๊บ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยเออขอหักพอดี เออเอาดิ
ไม่มีวันสลับ
เอาดิ
เอาเอ้ย
เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คีบ เรียบร้อยไปโง่
ลูกคอหัก
เรียบร้อยไปโง่มาไอ้สัตว์พลังวิโตกูเริ่มถือกำเนิดขึ้นละ
พลังอะไรวะ
ต่อไปกูจะเป็นเจ้ายุทธที่แท้จริง
เฮ้ย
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 อย่างนี้ต้องอืบตีลังกามาซ้ำ
ไอ้
ไอ้เหี้ยลงไปด้วยเลยสัตว์
อุ้ยอู้ เอาดิ
ทำไมมึงได้ใจไปก่อนโง่
เอ้ยคอหักพอดีครับ
อ้าวคอหัก
อ้าวเออ
พลังที่อยู่ภายในใจกูตื่นกันแล้วไหม7-2แล้วไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เท่ไหมอะมึงเท่ไหมอะ เท่ไหมอะ ตายไปครับเท่ขนาดไหนอะเท่ขนาดกันเชียวครับ มาดิ มาดิ
จุ๊บจุ๊บ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาดิ
เอ้ยองศามัน
เอ้ย
อีอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
เอ้ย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 เหี้ยเหี้ย
ตาย
เหี้ย
ไง
มันได้ position ที่ดีมากเลยอะ
เจ็ดแล้วไงครับเจ็ดแล้วไงโอ้ สองตัว
เฮ้ย
ไอ้
เอ้ย เอ้ยเอาดิ เอาก็มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกระโดดสูงเฮ้ยไอรอนแมนไอรอนแมนเอ้ยเอ้ยรอดอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว่าได้ไง
ไง แล้วดิ้งแบบซุปเปอร์ฮีโร่
เฮ้ยเอาดิ
ทีป่ะ
อ้า
นี่ไง
เอาไปนะ
นี่ไง
เฮ้ยจะเท่ากันแล้วเหรอ
นี่ไง
เกมพลิกแล้วนี่
เกมพลิก เกมพลิกเกียอะไรโง่นี่เกม
เกมอะไรเกมอะไร เกมอะไรจุ๊บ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  เอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหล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 เอ้ย
กระจอกชะมัดเลย
ไม่ได้ละ ต้องไม่ประมาท ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยังได้อยู่ปึ๊บ ปึ๊บขยับตัวขยับตัวปึ๊บ
เต็ม อ้าว
อะไรวะอะไรวะไอ้เหี้ยอยู่ในนี้ก็ข้อหักไปเองนี่อ่ะ
อยู่ก็คอหัก เฮ้ย
เฮ้ยไม
กระจอกเอ่้ย ขำกูเออ
ไอ้เหี้ยอะไรคือการ ถีบทีแล้วคอก็หักไว้เหี้ย